มะละกอเหรอ
หิวมาแล้วจ้า
เอาอะไรสรุปแม่ มังคุดเหรอ
น้องหิวมาแล้ว
อยากใช้ยาคนเป็นชื่อหมา
น้องหิว
หิวไง
มังคุดนี่ไง
มาที่
น้องหิวมาแล้ว น้องหิวห้ามงับนะ
ตอนนี้ก็จะมี เงาะควานเมล็ดนะคะ
เดี๋ยวให้ดูน้องหิวตรงนี้เปลี่ยนน้องหิวเปลี่ยนไปมาก
เงาะไหม
ตั้งแต่ย้ายจากยโสธรมาอยู่อุดรน้องเป็นคนอุดรแล้ว
คือมาเป็นคนหนังขอนแก่นอยู่
มานี่อุดรไหมมาอุดรไหมนี่ มาอุดรไปแล้วนี่โอ้เหียว ตาสีฟ้า
ตาเด้อ หน้าตามันก็หมายถึงนั่นน่ะ
โอ้โห ดูสบายใจขึ้นเนาะมาอยู่อุดรเนี่ย
มันอ้วนขึ้นบ้างครับ
ป๊าด
เพราะว่าเขามีเดอะแก๊งค่ะ
มีมันนี่
มีเพื่อนเหรอ
ป๊าด
เขามีแก๊งล็อกไวเลอร์อยู่เห็นไหมเนี่ย
น้องหิว งา ป๊าด
ก็คือมันดังเลย
ถือแต่ก่อนหิวดามีเพจด้วย
มีเอฟซีอย่าง
ดังกว่านัตตี้อีกถือไว้ให้หน่อยจะจะนั่งข้างให้ดูว่าน้อง
นั่งที่
ถ้ายังไม่มาถ้า
ต้องอาบน้ำมาเนี่ยเพราะน้องคุยอยู่
ต้องพาน้องไปอาบน้ำอยู่
มาใหม่เขาแบบนั้นนี่เก่าเขามันดีเมื่อกี้บ้างเวลาเขาบอกได้แล้วเขาจะเขาเห็นสิ
ออนแบบเป็นคนอยู่น้
จริงๆเอาเบอร์ส่งให้ก็ได้นะครับเอาเบอร์ให้ไปบอกเพราะว่า
เป็นหมาขี้เหงาหมาพันนี้มีคนมันจะร้อง
จะได้ติดต่อกันได้สะดวกครับก็แจ้งน้องคนนั้นที่อยู่พักคนเดียว
มาดูหน้าเลยกันอยู่ดูดูหน้ามันสบายเลย
หานฟิน
บนสายตามันคืออย่างคนดีดี เจ้าเลี้ยคืออย่างนี้
อวตารไม่ได้
ตาสีฟ้าฟังเดียว
มันต้อง
ที่เลือกนางอ่ะเพราะนางตาสีฝั่งเดียวอีกฝั่งนึงตาสีด
รีโมทประตูอยู่แค่
ตาสองสีใช่ไหม
ำใช่
ข้างล่างแล้วก็
เป็นหมาตาสองสี
มันเป็นสแกนลายนิ้วมือ ก็เลยกลัวเสื้อผ้าหาย
หมอมี่มานี่เร็ว
คุณหนักอ้วนหลาย
ถ้าถ้าออกไปให้โทรมาเบอร์นี้นะ
มา
อ้วนหลายพี่น้อง อ้วนมากอ้วนนะเอ้ย
ต่อไปอยู่นั่นไหนไปขึ้นไป
เอ้ยเอ้ยเอาขอมือหน่อยเร็ว
พ่อไป
ขอมือหน่อยเร็ว เอ้ยเอ้ย
ำต่อน้องถือไว้แม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไปหาเพื่อนเร็วไปหาเพื่อนเร็ว
มันถือกับบัตรถือกับอะไรบ้า
ไปแล้ว
เออหัวอยู่
มากมากมาเลยหน่อยดิ
เขากำลังจะถึงลงมาเปิด
อยากเอาดันไหม
น้องหิวอ้วนขึ้นเยอะเลย
เอาไฟแช็กจุดบึ้มเหมือนกัน
พี่ยีล่ำ
น้องหิวอ้วนขึ้นเยอะเลย
เออ
หิวมาแล้วครับผ
มันเหมือนหนังก้านกล้วยอ่ะเคยเห็นไหมหนังก้านกล้วยทางคนนี้ค่ะ
ม ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็ว
มันก็ยังลูกบอลคนอะไรก็ได้
ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็ว
ลูกบอลคน
นึกถึงหนังเรื่องอะไรนั่นน่ะ
เรื่องนาราแหม
ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็ว
ว่ามาสี่ขาน่ะ
เออเออเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
เป็นเมนแล้วกินได้ไหมหดหดหัวเขาเราไปกินกรุกรุกรุ
ตะกี้หนังมายังดังไหมที่มาเขาที่มาเอามาไปทิมไหม
อะไรบ้างมาสี่ขานะ
มามา
ฉันมากหลาย
เออ
ให้น้ำเด้อเรื่องนั้น
หายน้ำหนังเลยอีหลี
ฉันให้น้ำหมาเด้อเรื่อง
หมาเรียนน้ำ
อ่าฮะ
อ๋อ
อะไรลุง
อุ้ยส้มแกงส้ม
ต้มส้มติอุ้ยรสรสอาหารเย็นรสขบวนอยู่
ถ้ามีก็เสียงส้มว่ะ
น้องเหียว
อ๋อน้ำแก๊บมันไม่เปียก
อยู่อยู่อุดรพี่น้องตอนนี้อยู่อุดรครับ มาเล่นอยู่อุดรครับพี่น้อง หมูเด้งตอนนี้น้องเหี่ยวเป็นหมูเด้งแล้ว ตอนนี้น้องเหี่ยวเป็นหมูเด้งแล้ว
นะคะ นั่น
หลายหลายนานแล้วคุณกี่ปีแล้วไม่เห็นกันสองปีแล้ว
เอ้า
อะไรเอาให้รูปบ่มา
สองปีป่ะเออ
มาลุงมา
แต่กับคนหิว
อืมสามคนนี่แหละไอ้นัดบิวตี้ด้วย
มาหนึ่งสองสาม
นัดบิวตี้
หนึ่งสองคุยกล้องสวย หน้าไม่มืด
กล้องบิวตี้บ่
ครับ
กล้องลุง
อ๋อเอ๋ฝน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 ตกเสร็จแล้วบ่นั่น
ขาประจำลูกเรื่องนี้ไปอุดร
ถ้าเอฝนไม่ตกหรอ
เอาน้องหิวเอาน้องหิวไปอยู่กับจอนจัด
เข้าข้างในก็ได้นะ
มันกล้าตรงนี้มันไม่ไหวเลยแค่ออก
หาวนอน
หิวหิวหิว
ไปซิมน้ำตาลเข้า
เจ้าโอ้โห หมาย้ายบ้านย้ายถิ่นเป็นหมาอุดรเข้าอยู่ในเมืองก็เลยเป็นหมาในเมืองก็เลยคือในเมือง
น้ำไงเลยเนาะ
ต้อง ยกเครดิตให้คุณบุญรอดนะดูแลน้องหิวดีมากคุณพ่อคุณพ่อของผู้บ้านฟินแลนด์ คุณพ่อของผู้บ้านฟินแลนด์
อยู่กัน
เพลงน้องยูริออกแล้วนะใครไปฟังยูริแล้วบ้าง
เอาคนกำลังที่สามคือคุณครูกัน
คนก็มาทำกันสันสันเฮียน
คุณครูกันเลย
ลำพุงลำพุงน่ะติ
น้องหล่อขึ้นเด้อ
เอ้าทำไมมันไม่มีนัตตี้เล่นด้วยวะ
แต่ก็มันมันแง่แง่แง่บอก
มันห่วงขึ้นแมน
สิ บอ
มันหนึ่งคนมันอยู่คนหลายๆกันอยู่นี่
มันแบบว่าแบบว่าอยากจำให้บายนะ
มันบ่มีทางเลือกแล้ว
นัตตี้ต้องเกาท้องนะ
เกาขา
เห็นนะเอ้ยเดี๋ยวเฟียเฮา
เกาแขนเกาเกาโตมัน กะลินหัว โอ้ย
เขาข้าง
ถ้าขามันโค้งอ่ะเห็นไหมขามันจะหนีบออกข้าง
อืม
ตัวมัน
อันนี้ด่างมัน
มาตัวน้อย
เออ
มันมันมาเปลี่ยน
ขามันดิ่ง ขามันดิ่งไปอย่างไร
ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นเร็ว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 
คิดหอดมาจะของนี่
มาหาแม่
ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว
คนนะแต่หน้าหมี
เออ
ขอได้ใส่ฟัง
ไม่ได้ทำนี่แหละสั่นสายมันสั่น
แต่จะให้ดูรูปตอนที่มันตัดขน
สายสั้น
น้องตะมุตะมีมาก
มันความแรงนี่จะมา
ด้วย
น้อง
ถ้าปล่อยก็คือบาย
ตัวตัวความแรง
นี่ไงน้องมันอ่ะ
พร้อมแล้วขนขนเยอะๆพร้อมลุยขี้ต้มแล้วจ้า ขนเยอะๆพร้อมลุยขี้ต้มแล้วจ้า
เลี้ยงคู่กัน
ห้องห้อง
เปิดเพลงอยู่เลยแล้วนาตีเร็ว
เออนี่เพลงออกใหม่วันนี้
เพลงออกใหม่ห้องนั่นน่ะ หิวนั่งลงเร็วหิวนั่งลงเร็ว
เพลงอะไรผัวเถื่อน
หิวนั่งลงเร็วนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงก่อนเออนั่งลงก่อนแป๊บนึง เป็นมาเพื่อนแล้ว
ตอน ตอนซื้อฟาร์มใน
คุณย่าก็อยู่นี่ครับ คุณย่าก็นอน หิวบักหิวอ้วนบักคักลูกเอ้ยพะนะ
น้องข้าวไทย
คุณย่า แม่ สวัสดี เอฟ ซี เร็ว สวัสดีจ้า คุณย่าพี่น้องคุณย่า ป้าปู่บอยู่ป้าปู่ไม่อยู่ป้าปู่ไปญี่ปุ่น ป้าปู่กลับญี่ปุ่น อืม ป้าปู่กลับญี่ปุ่นพี่น้อง รีวิวเพลงเลยล่าสุดหมาเถื่อนจะปล่อยจะทำเพลงหมาเถื่อนแล้วนะ
มาถึง
จะทำเพลงหมาเถื่อนแล้วนะ ปล่อยน้องเล่นบ้างค่ะ ปล่อยไม่ได้เพราะว่าประตูเปิดอยู่ปกติเขาก็ปล่อยนั่นแหละ ปกติเขาก็ปล่อยแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องประตูบ้านเปิดถ้าเกิดมันลองเล่นไปมันจะลดหลายอันตราย
อาทิตย์ไปโปรแกรมได้เลย
คักแท้ครับประสัน สายน้องน่าจะยาวกว่านี้ปกติแล้วเขาไม่ได้ล็อกนะครับปกติเขาจะปล่อยให้น้องนอนตามอัธยาศัยแต่ว่า ผมมาแล้วก็ประตูเปิดคนเข้าคนออกเยอะก็ต้องล็อกไว้นิดนึงเพราะว่า ช่วงดื้อช่วงดื้อช่วงนี้ นะครับ บอส เพิดพูดผิดเพลงมาเถื่อน ป้าปูไม่อยู่มารอบนี้ป้าปูไม่อยู่ป้าปูไป อ่าญี่ปุ่นนะครับ ครอบครัวของครอบครัวของบ้านมุกไข่นี่ไปเมืองนอกกันเบิดได้พี่น้องอยู่เมืองนอกกันตลอดคือป้าปูอยู่ญี่ปุ่นแค่สามสิบปีแล้ว มีลูกที่นู่นถ้าใครติดตามคลิปนั้นน่ะที่ผมไปญี่ปุ่นน่ะ นี่ผัวเช่านี่เมียเช่าฝรั่งนี่นี่ยุคของแท้นี่
นี่รูปนี้
ใช่
เอาเอาไว้
อันนี้เอามาดูเอามาให้ดูมัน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 ยกขึ้นเฉยมันแค่เกาะมันแค่เกาะมันแค่เกาะไว้เฉย รูปนี้ตั้งแต่สมัยคุณปู่ทำงานกับทหารฝรั่งเศสนั่นนี่ที่มาของเพลงอ่าผัวเมียเช่าเนี่ยคือนี่เลยยุคนี้เลย
ยุคนี้ยุคคุณปู่
ใช่รูปนี้น่าจะประมาณ
มัน
โอ้
เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้ว
แปดแปดสิบปีแล้วมั้งอันนี้คือยุคยุคกัน
เมียชาว
เมียเช่าฝรั่ง ทหารฝรั่งจะมาตั้งตั้งกองทัพที่นี่นี่ไงอะไรนี่เอเดือนอะไรนี่ ไม่ใช่เดือนตัวนี้
ทหารฝรั่งก็คือทหารของสหรัฐอเมริกามาตั้งกองทัพที่อุดรธานี เป็นเป็นฐานทัพของเขา
ทหารอเมริกาอเมริกาหรือฝรั่งเศส
ใช่ อเมริกา
เนี่ย พวกทหารฝรั่งเนี่ยอันนี้คือต้นตำต้นต้นตำรับเลย ไปหากินอยู่เมืองอุดรเนี่ยที่เขาเนี่ยอันนี้ อ่าปู่ค่อยคนไหนวะเดี๋ยวหาก่อนไปนึงนี่ อันนี้คุณปู่ของผม คุณปู่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เลย เพื่อนไปเฮ็ดงานครับทหารฝรั่งพี่น้อง อันนี้ทหารฝรั่งยุค น่าจะเจ็ดสิบแปดสิบปีที่แล้วมั้งช่วงฝรั่งมาทำสงคราม ช่วงฝรั่งมาสงครามช่วงสงครามนะพี่น้อง สงครามสมัยนั้น ถือว่าครอบครัวได้ไปทำงานกับฝรั่งไปเป็น อ่าขายมาขายนี่ให้ฝรั่งคุณย่าเหมือนกันที่นอนอยู่นี่ก็ทำงานกับฝรั่งเหมือนกัน อืม ตั้งแต่ป้าแล้วป้าแม่น้ำตาลก็ไปญี่ปุ่นตั้งแต่สามสิบ อ่าแม่น้ำตาลไปญี่ปุ่นช่วงตั้งแต่สมัยบ้าน บ้านมีคนไปอ่ะเออไปญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยไม่มีคนไทยไปอ่ะอืมไปรุ่นแรกๆเลย ตั้งแต่แบบรุ่นแรกๆ สามสิบปีก่อนเนาะไม่ไม่คนคนไม่ค่อยฮิตไปเมืองนอกเท่าไหร่ช่วงนั้น ประเทศที่เขาฮิตกันช่วงนั้นเป็นประเทศซาอุ คุณปู่จะไปซาอุกับ คุณปู่ไปซาอุแล้วก็จะไปแบบเนี้ยไปอยู่กับฝรั่งคุกคีฝรั่งเนี้ย อืมที่คุกคีกับต่างชาติอยู่ตลอดเวลา ส่วนป้าปู่เราก็ไปเมืองนอกเมืองหน้า
อ๋อช่วงสงครามเวียดนามนี่ไงที่เขาเข้ามา
ฝรั่งเศสใช่ไหม
อาสารัตเนาะ
สุรฝรั่งบอ พอเวียดนาม
ต้องสิ